ถึงเปล่าเนี่ย
ถึงหมดเลยครับป้อม
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอขลุงครับ จังหวัด จีทบุรันครับ อาจารย์ทบุรีครับ
อ่า
ตอนนี้คุณบรรดายายๆครับ อายุก็ประมาณร่วมคนละพันคนละพัน
เน้น เน้นเน้นอายุมาก
แปดสิบห้าแปดสิบหกอะไรเงี้ยแปดสิบสี่ใช่ไหม
แปดสิบสาม
แปดสิบสามยายต่อยเฮ้ย
แปดสิบห้า
ยายอะไรนะยายป้อม
ยายป้อม
ยายนี่
แปดสิบหกแปดสิบห้า
ยายแต๋ว นะครับก็ตอนนี้ก็
สัมภาษณ์มาเช้าแล้ว
คือเรื่องของเรื่องของเรื่องเนี่ยอันนี้ลูกสาวนี่น้องชายนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยมาคนขลุงเนี่ย เเขากินอาหารที่แบบ รสชาติค่อนข้างจะแบบ
อาหารไม่จัด
เนาะ เค็ม เผ็ดแกงป่าเนี่ยขึ้นชื่อเลยของที่ขลุงที่จันทบุรี
รสรสจัดรสจัด
แล้วอาหารขาดอะไรคือพวกอาหารทะเลนะครับใครมาแถวนี้ก็และอาหารประจำชาติ ของขลุงก็คือ นี่ครับแกงชะมวง
ใช่หมูชมวง
หมูชะมวงใบชะมวงคล้ายๆใบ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 มังคุด แต่ว่ามันเปรี้ยว แล้วก็แต่ว่าน้ำ หวาน ได้เข้ากันทั้งหวานทั้งเปรี้ยวเลยกลายเป็นกลมกล่อมอะไรประมาณว่า
หวานหวาน
หวานนี่นี่ปลากระพงของแท้ไม่ต่ำกว่าสามร้อยบาทนะครับเนี่ย
ปลากระพงทอด
นี่ก็ไปหา จะ
ออกเรือ
ออกเรือ <laughs> เพิ่งเข้าเรือแล้วทอดเมื่อกี้
คือทำให้ดูตื่นเต้น
มีมุกมีมุกอีก <laughs> นี่ครับผักครับผักขาดไม่ได้นี่ผักทั่วๆไปเหมือนบ้านเองนะครับนี่ขาดไม่ได้อย่างหนึ่งคือกะปิครับ
ทำให้ดูแบบ
น้ำพริกกะปิ
แถวนี้ก็ทำกะปิเองนะครับ แถวเนี่ยไทยทะเลแถวนี้มันเป็นไอ้พวกปูหอยปูปลาเลี้ยงเยอะ นี่ไข่บ้านเหมือนบ้านเรานะครับ อันนี้ก็นี่ของแท้ขาดไม่ได้เนี่ย
เหมือนเมื่อเช้าเหมือนเมื่อเช้า
เออนี่นี่ของประจำ
อันนี้ของประจำจังหวัดจันทบุรีเขาเรียกว่ามีจันทบุรีออกค่อนข้างจะหวานก็คือหวานแล้วก็มีกุ้งเหมือนมีโคราชบ้านเองนะครับ กุ้งเราหวานกินแล้วว่าจับใจนะครับอร่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ยนี่แกงเลียงเอาของทั่วๆไปกินครับ กินแล้วบำรุงเลย ดีอันนี้ก็ไข่พะโล้แต่ก็ชอบกินพะโล้หวานไหม
หวาน หมูชั่วโมงหวาน
แต่นี้ก็จะกินหวาน เผ็ด เปรี้ยวไม่ค่อยมีรสชาติทั้งนี้ทั้งนี้เนาะมีเค็มมีเผ็ดมีหวาน นะกินเสร็จแล้วก็ต้องมีของหวาน
เปรี้ยว
อืม
นะครับอะไรประมาณนี้นะครับ
ของหวานมี
มีอะไรบ้าง
ฟักทอง
ฟักทอง
ฟักทองแกงบวช
ฟักทองแกงบวช พูดปั๊บก็มาเลย
ผลไม้จะมีเออ
นี่ฟักทองแกงบวชท่านดู
แก้วมังกร
นี่ฟักทองแกงบวชเอาแก้วมังกรเหรอ
อืมแก้วมังกรยังไม่มี
โอเคครับเป็นไงนี่ครับตอนนี้อยู่ที่บ้านสวนของอาป้อมครับนี่ครับ ผลไม้เต็มครับสวนมังคุดละมุดลำไยมะเฟืองก็ไม่ใช่เอาไอ้ อ่าทุเรียนกับมังคุดเป็นหลัก แล้วก็มีพวกสละอะไรบ้างนิดหน่อยในจันทบุรีในกรุงเนี่ยโอ้โหไปตรงไหนก็ชนต้นต้นทุเรียนก็ชนต้นอะไรนะ ต้นอะไรนะ
มังคุดมังคุดทุเรียนกับมังคุด
มังคุด แล้วก็มีต้นใน กระท้อนนิดหน่อยนะครับ ลมฝนฟ้าอากาศก็ดีครับ วันนี้วันที่สิบ
วัน
สิงหาคมหกแปดครับ
วันนี้ฝนไม่ตกฝนตกนิดหน่อย
ฝนไม่ตก แต่อบอ้าวเมื่อเช้าก็ไปปล่อยนี่เองครับ
อืม
ครับอร่อยไหมครับ
อืม
ครับ อร่อยไหมครับ
ปูนเขาดีอ่ะ
อร่อยทุกคนค่ะ อร่อยค่ะอร่อยทุกอย่าง
วันนี้เจ้าภาพเนี่ยเจ้าภาพ
ปูนนะป้อมดี
เจ้าภาพ
ปูนดี
นี่ผม อันนี้อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยมาก
ตึบหวาน
แซ่บหวานจะแซ่บหวานโอเคครับอันนี้
หมูชั่วโมงหวานไปหน่อยฮะ
แกะได้ไหมเนี่ยแกะได้ไหมได้
<laughs>
อืม
เป็นไง นี่ ฝีมือทำอาหารคนขลุงจะทำอาหารเป็นทำอาหารเอง แต่ยกเว้นบางวันก็
ไหวนะ เอาไปงูนเลย
อยากให้แตกต่างก็ไปซื้อตลาดตลาดโอ้โหมีของกินมากมากหลากหลาย
ไม่เป็นไรนะป้อม เนี่ย วันนี้ไม่ได้ไปทานตลาดนัดกัน
แต่อย่างหนึ่งที่ที่อื่นก็ไม่ค่อยมีคือ ปลากระเบนเลยหางปลากระเบนเนาะป้า
นี่ขาย
ปลากระเบนมี
ยังมีอยู่เหรอ
มีที่ที่ที่ตลาดนัดก็มี
มี
แต่อาไม่กิน
อืม
อาไม่ทาน
ฉลามก็มีครับ
ฉลามก็มี
ฉลามก็มี
ถามจริง
จริง
จริงปลาฉลามมีตลาดนัดเยอะเลย
ใช่
ตลาดนัดอ่ะ
ปลาฉลามมี
อืม
พูดเล่นเนี่ยของจริง
จริง
มีมีมี
โอ
มี
จริง
เคครับ
มีจริง มีจริงปลาเขาขายเป็นตัวเล็กๆอ่ะ
เขากินเป็นปกติ
แล้วก็กินย่างไหม
ก็ได้หลายอย่างพี่ทำแกงก็ได้
ได้หลายอย่างแกงเผ็ดก็ได้
ผัดขิง
โอเคครับ
ผัด
อร่อยนัก
ผัดขิงอร่อย
ขิง
แกงเผ็ดก็อร่อย
แต่ อืม ผัดขิง
นี่เราอาหารโบราณครับเก็บไว้เก็บไว้เป็นที่ระลึกเก็บไว้
พอแล้วกิน กินได้แล้วเดี๋ยวก็กินกันหมดแล้วมัน
เก็บไว้เป็นที่ระลึกครับว่า
อืม
ย่าง
เอา
ครั้งหนึ่ง
ก็อร่อย
ข้าวอีกไหม
อืม
เอาข้าวอีกไหมนี่อ่ะ
เอาอีกขอข้าวหน่อย
อืม
ครั้งหนึ่งในชีวิตครับได้มาเอ่อทำประวัติคุณยายแต๋วกับคุณยายป้อมนะครับ
อืม
เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ วันที่สิบสิงหาคมหกแปดครับ
อืม
จ้ะเนี่ย
ที่ระลึกนะครับ ครับโชคดีเป็นทางใจครับ
ยายชอบกินเนื้อปลาฉลามกินเป็นยา
นี่ครับอย่าเพิ่งกด
ที่
มากินข้าว
สู้อะ
ตากล้องอร่อยไหมตากล้องตากล้องเป็นอะไรกับยาย
เป็นหลานค่ะ
อ้าวพูด
หลา
เดี๋ยวคนอื่นเขากินอิ่มหมดแล้วเหรอเออ
เอ่อ อันนี้เป็นอะไรกับคุณยาย
เป็นหลาน
ครับ อืม นี่ก็คุณยายเนี่ย
คุณยายเป็นหลาน
อันนี้อันนี้เป็นอะไรกับคุณยาย
เหละ
เป็น
เป็นหลานเหมือนกัน
หลาน
หลานเหรอ
หลานเหมือนกัน
กระตูเอาปลา
หลานเนี่ย <laughs> งงๆครับ
ถึงค่ะถึงค่ะ
เอาให้แม่แม่เขา